ปูตินไม่มีความปรารถนาที่จะเจรจาหยุดยิงหรือข้อตกลงสันติภาพใดๆ เขามองว่ายูเครนคือรัสเซีย ชาวรัสเซียและยูเครนเป็นคนคนเดียวกัน ยูเครนทั้งหมดเป็นของเรา และเรามีกฎเกณฑ์เก่าแก่ ทุกที่ที่ทหารรัสเซียเหยียบย่างเท้าเข้าไป ที่นั่นเป็นของเรา ORESHNIK ล้มเหลวครั้งที่เจ็ด การยิงขีปนาวุธความหวังปูตินพังอีกครั้ง ปูตินไม่ปรารถนาหยุดยิงสงครามและสันติภาพ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ก็จะมาอัปเดตสถานการณ์เหตุการณ์สงครามรัสเซียยูเครนกันอีกคลิปหนึ่งนะครับท่านผู้ฟังครับเช้าวันนี้เป็นเช้าอีกวันหนึ่งที่ชาวยูเครนทุกคนนี่แหละครับไม่ได้มีชีวิตอยู่เพื่อเห็นเหตุการณ์และต้องตื่นมาพบกับความลำบากซ้ำซากไม่จบไม่สิ้นท่านผู้ฟังครับรัสเซียโจมตีเมืองโอเดสซากรุงเคียฟเมืองคาคีฟและก็เมืองอื่นๆในยูเครนเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมามีผู้เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บคนเหล่านี้ไม่ใช่เป้าหมายทางทหารแต่เป็นพลเรือนที่อาศัยอยู่ประชาชนไม่ใช่แค่ทหารพวกเขาต้องพบเจอกับเหตุการณ์เลวร้ายเกือบทุกวันสัญญาณเตือนภัยไม่เคยทำให้พวกเขาเหล่านั้นนอนหลับเต็มอิ่มสงครามไม่มีใครตื่นมาแล้วมีความสุขอย่าแสวงหาสงครามกันเลยครับท่านผู้ชมครับไม่ว่าไทยด้วยกันเองหรือแม้แต่ประเทศเพื่อนบ้านสำหรับชาวยูเครนเหตุการณ์ค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมันมีรายงานผู้บาดเจ็บ ยี่สิบเจ็ด รายรัสเซียโจมตีด้วยโดรน หนึ่งร้อยหนึ่ง ลำในการโจมตียูเครนเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาท่านผู้ฟังครับเหตุการณ์เมื่อคืนนี่นะครับมันอาจจะเลวร้ายมากกว่านี้โดยเฉพาะที่แคว้นโอเดสซาเพราะว่ามันมีรายงานที่เริ่มมีการเผยแพร่หลายกันมากขึ้นทางสื่อของรัสเซียเองท่านผู้ฟังครับนั่นก็คือการมีรายงานว่าช่องเทเลแกรมของรัสเซียเองเลยครับมีการระบุนะครับว่ามีการยิงขีปนาวุธ ORESHNIK จากไครเมียไปยังแคว้นโอเดสซาแต่มันไม่ประสบความสำเร็จครับท่านผู้ชมครับเมื่อยิงไปได้ประมาณครึ่งทางจรวดมันก็เสียการทรงตัวมันหมุนควงเป็นลูกข่างออกนอกเส้นทางดูเหมือนมันมีบางอย่างเกิดขึ้นกับระบบรักษาเสถียรภาพและมันก็ตกลงไปในทะเลดำนับเป็นความโชคดีที่นำมาสู่ชาวประชาชนชาวโดเนตมีรายงานนะครับว่า ORESHNIK นั้นเปิดตัวแต่ล้มเหลวในไครเมียและนั่นก็คือความล้มเหลวครั้งที่เจ็ดของ ไอ ซี บี เอ็ม รัสเซียซึ่งมันเกิดขึ้นตั้งแต่วันฉลองวันชาติรัสเซีย เก้า พฤษภาคมเพราะว่าเหตุการณ์ในครั้งนั้นมันมีรายงานนะครับว่าปูตินนั้นมีการสั่งให้โจมตียูเครนด้วยขีปนาวุธ ORESHNIK และกระทรวง การทูตอเมริกันนี่แหละครับก็ออกคำเตือนพลเมืองอเมริกันนะครับและดูเหมือนว่าเหตุการณ์ครั้งนั้นมันล้มเหลวสำหรับขีปนาวุธ ORESHNIK นะครับเป็นขีปนาวุธพิสัยกลางเชื้อเพลิงแข็งของรัสเซียที่มีพิสัยการยิงสูงถึง สูงสุดไกลสุดถึง ห้าพัน กิโลเมตรหัวรบชนิดนี้นี่นะครับมันบรรจุหัวรบเคลื่อนที่ได้อิสระหกหัวรบจึงสามารถโจมตีเป้าหมายได้หลายเป้าหมายพร้อมๆกันสงครามในตะวันออกกลางที่ผ่านมาอิหร่านก็มีการใช้งานขีปนาวุธซึ่งรูปแบบการเดินทางการเคลื่อนที่ในอากาศในอวกาศนี่แหละครับมันเหมือนกับการเดินทางของ ORESHNIK และความเสียหายของอิสราเอลนี่แหละครับมันก็เป็นสิ่งยืนยันถึงการใช้ขีปนาวุธของอิหร่านก่อนหน้านี้ปีก่อนนี่แหละครับปี สองพันยี่สิบสี่ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน รัสเซียดูเหมือนว่าประสบความสำเร็จในการทดสอบการใช้ขีปนาวุธ ORESHNIK ในสนามรบจริงและยิงจริงนะครับซึ่งก็เป็นขีปนาวุธรุ่นใหม่โดยยิงตกที่ฐานทัพยูเครนในเมืองดานิโปเปตอฟแต่เหตุการณ์ครั้งนั้นนี่แหละครับรัสเซียบอกว่าไม่ได้มีการบรรจุหัวระเบิดเพราะฉะนั้นความเสียหายมันจึงยังไม่เกิดขึ้นเหตุการณ์ที่สร้างความตกตะลึงเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยนะครับมันสร้างความตกตะลึงให้กับสื่อตะวันตกผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่าระบบป้องกันขีปนาวุธของตะวันตกนั้นไม่สามารถหยุดยั้งได้ท่านผู้ฟังครับเหตุการณ์ที่มันเกิดในสงคราม สิบสอง วันอิสราเอลกับอิหร่านนี่แหละครับมันมีเหตุการณ์ในช่วงหลังๆนี่แหละครับที่ทางฝั่งของอิหร่านนั้นเริ่มมีการใช้ขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงและดูเหมือนว่าเส้นทางการบินของมันนี่แหละครับ มันคล้ายๆกับ ORESHNIK ของทางฝั่งรัสเซียแต่ที่มันไม่คล้ายก็คือความเสียหายที่มันเกิดขึ้นจริงกับอิสราเอลนี่แหละครับดูเหมือนว่า เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นจริงกับอิสราเอลนั้นดูเหมือนมีนักวิเคราะห์จากทางฝั่งของตะวันตกที่เราทำคลิปเมื่อเช้านี้นะครับมันมีรายงานความเสียหายเกิดขึ้นจริงและระบบป้องกันภัยอากาศของอิสราเอลนั้นไม่สามารถปกป้องได้แม้ว่าจะมีระบบ ทราดของอเมริการ่วมใช้งานสองระบบแต่มันก็ไม่สามารถสกัดกั้นได้เหมือนกัน และในปัจจุบันนี่แหละครับดูเหมือนว่า ขีปนาวุธต่างๆที่รัสเซียอ้างถึงนี่แหละครับไม่ว่าจะเป็นเซอร์คอนแอดวานการ์ด ORESHNIK นี่แหละครับดูเหมือนมันจะกลายเป็นเกมที่ไม่มีวันย้อนกลับและดูเหมือนรัสเซียนี่แหละครับจะใช้ข้อความหรือว่าคำขู่ต่างๆนานานี่แหละครับออกมาแสดงถึงความ รุนแรงความร้ายกาจของมันและเหตุการณ์นั้นมันอาจนำพาไปสู่สิ่งที่ไม่คาดฝันท่านผู้ฟังครับอังกฤษ ชาตินาโต้นี่นะครับดูเหมือนว่าทำตัวเหมือนว่ากำลังเล่นวิดีโอเกมและตรรกะของพวกเขาถ้าจะเรียกได้ว่าเป็นเช่นนั้นก็คือรัสเซียจะไม่ยิงขีปนาวุธนิวเคลียร์แม้ว่าจะแพ้สงครามเพราะนั่นมันหมายถึงการสิ้นของโลก แต่นี่คือสิ่งที่ผู้นำรัสเซียพยายามอธิบายมาหลายปีแล้วนะครับพวกเขานั้นจะไม่อนุญาตให้ประเทศของพวกเขานั้นต้องเผชิญกับภัยคุกคามต่อการดำรงอยู่และในกรณีดังกล่าวพวกเขานั้นก็จะใช้อาวุธทั้งหมดที่มีนั่นหมายความว่าสิ่งที่ชาวตะวันตกนะครับคิดว่ารัสเซียไม่กล้าใช้งานนั้นจริงๆแล้วปูตินบอกว่าถ้าเผื่อมันกลายเป็นภัยคุกคามกับชาติของเขาเนี่ยแหละครับมันก็อาจจะมีเหตุการณ์เลวร้ายอย่างที่เราไม่คาดฝันเกิดขึ้นนั่นก็คือการใช้นิวเคลียร์ ท่านผู้ฟังครับในช่วงเวลาปัจจุบันเนี่ยแหละครับดูเหมือนว่าความชัดเจนของปูตินนี่แหละครับมันชัดแจ้งแดงแจ๋ออกมาเรื่อยๆการยกหูโทรศัพท์คุยกันกับทรัมป์เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี่แหละครับที่ทรัมป์ก็แสดงออกชัดเจนแล้วนะครับว่าปูตินนั้นไม่มีเป้าหมายในการยุติสงครามปูตินนั้นมีเป้าหมายในการยึดครองยูเครนสถานการณ์ต่อจากนี้ไปนี่แหละครับดูเหมือนว่าอเมริกาโดยเฉพาะทรัมป์นี่แหละครับดูเหมือนจะผีเข้าผีออกเหมือนกันบางครั้งก็สนับสนุนปูตินบางครั้งก็มาสนับสนุนยูเครนมันกลายเป็นว่าทรัมป์ตอนนี้ดูเหมือนไม่มีความมั่นใจนี่นะครับเล่นเกมเล่นไปเล่นมาพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเรียกได้ว่าวันต่อวันนี่แหละครับต้องมาลุ้นกันนะครับว่าผู้นำทรัมป์นี่แหละครับจะเปลี่ยนท่าทียังไง สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันประธานาธิบดีรัสเซียเนี่ยครับวลาดิเมียร์ปูตินไม่มีความปรารถนาที่จะเจรจาหยุดยิงหรือว่าข้อตกลงสันติภาพใดๆเขามองว่ายูเครนก็คือรัสเซียท่านผู้ฟังครับปูตินได้กล่าวเอาไว้นะครับว่าผมพูดหลายครั้งแล้วว่าผมถือว่าชาวรัสเซียและยูเครนเป็นคนคนเดียวกันในแง่นี้ยูเครนทั้งหมดเป็นของเราเขากล่าวต่อไปว่าเรามีกฎเกณฑ์เก่าแก่อยู่กฎหนึ่งที่ทุกๆที่ที่ทหารรัสเซียเหยียบย่างเท้าไปนั้นที่นั่นเป็นของเรานั่นหมายความว่าปูตินตอนนี้ผนวกเอายูเครนเป็นแผ่นดินของรัสเซียเรียบร้อยแล้วเพราะว่าแผ่นดินยูเครนทหารรัสเซียเหยียบย่ำไปทั่วแล้วล่ะครับท่านผู้ชมครับ สถานการณ์การสิ้นสุดสงครามของรัสเซียนั้นมันชัดเจนแล้วนะครับว่าแต่ฝ่ายตะวันตกนั้นดูเหมือนที่จะมุ่งมั่นที่จะเพิกเฉยต่อเรื่องนี้การเจรจาเพียงอย่างเดียวที่รัสเซียเปิดกว้างก็คือการหยุดความสามารถของยูเครนในการต่อต้านซึ่งโดยพื้นฐานแล้วก็คือการกำหนดเงื่อนไขให้ยูเครนยอมแพ้นี่แหละครับเงื่อนไขล่าสุดที่รัสเซียต้องการนำมาสู่เตะโต๊ะเจรจาก็คือเป็นกลายเป็นเงื่อนไขใหม่ล่าสุดที่ฝ่ายตะวันตกนั้นต้องหยุดฝึกทหารของยูเครนพวกเขาเพียงแค่กำลังกำหนดเงื่อนไขสำหรับการผลักดันครั้งสุดท้ายของพวกเขาเท่านั้นเองนั่นก็คือการผลักดันให้ยูเครนยอมแพ้
То, что происходит на Ближнем
การจำกัดการใช้อาวุธเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาของอเมริกานี่เลยครับมันกลายเป็นเหตุการณ์ที่ไปเข้าทางปูตินทุกอย่างท่านผู้ฟังครับเดมิทรีเปตรอฟนะครับโฆษกเครมลินกล่าวกับผู้สื่อข่าวนะครับว่ายิ่งมีอาวุธจำนวนน้อยลงเท่าไหร่ที่ส่งไปยูเครนปฏิบัติการพิเศษทางทหารก็จะยิ่งสิ้นสุดลงเร็วสิ้นสุดลงเร็วขึ้นเท่านั้นจากมุมมองของเครมลินถือว่าเป็นก้าวสำคัญในการจำกัดความสามารถของยูเครนในการต่อต้านต่อไปและเมื่อกล่าวว่าใกล้สิ้นสุดปฏิบัติการพิเศษทางทหารเขาไม่ได้หมายถึงการหยุดยิงหรือว่าข้อตกลงใดๆสันติภาพใดๆแต่หมายถึงการยอมจำนนต่อรัสเซียอย่างสมบูรณ์ของยูเครนทำเนียบขาวนี่แหละครับพึงให้ไฟเขียวแก่รัสเซียในการผลักดันขั้นสุดท้ายเพื่อปิดข้อตกลงนี้โดยตั้งใจหรือไม่ก็ตาม ท่านผู้ฟังครับซึ่งในความเป็นจริงแล้วตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะหยุดส่งอาวุธไปให้ยูเครนแต่มันเป็นเวลาที่จะเพิ่มจำนวนเป็นสองเท่าจากนั้นจึงหันไปหาภาคอุตสาหกรรมป้องกันประเทศเพื่อเติมเต็มคลังอาวุธยูเครนเพื่อต่อต้านของรัสเซียต่อไปมากกว่าการจำกัดอาวุธของ อเมริกาที่เกิดขึ้นเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาดูเหมือนว่าปูตินดูเหมือนว่าทรัมป์ตอนนี้อาจจะต้องพลิกกลับคำพูดอีกครั้งหนึ่งเลยครับดูเหมือนว่าในการประชุมพูดคุยโทรศัพท์กับปูตินครั้งสุดท้ายล่าสุดนี่แหละครับมันกลายเป็นว่าทรัมป์นี่แหละครับอาจจะพลิกนะครับคำพูดส่งอาวุธให้กับยูเครนต่อไปโดยเฉพาะลูกจรวดแพทริออตแพ็กสามนี่แหละครับตอนนี้ขาดแคลนอย่างหนักตรงจนต้องจนป้องกันกรุงเคียฟป้องกันเมืองต่างๆของยูเครนไม่ได้แล้วล่ะครับ
Наші та інших значимих юрисдикцій.
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ